คำถามที่ว่าชีวิตแรกมาจากไหน เป็นคำถามที่ถูกถามมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เริ่มต้นคำตอบของคำถามนี้มาจากศาสนา ทุกศาสนาต่างบอกว่าสรรพสิ่งรวมถึงชีวิตล้วนต้องมีเหตุแห่งการเกิด ศาสนากลุ่มเทวนิยมบอกว่าสรรพสิ่งรวมถึงชีวิตเกิดจากพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้บันดาลขึ้น ในขณะที่ศาสนากลุ่มอเทวนิยมบอกว่าชีวิตและสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งวิทยาศาสตร์เองก็บอกแบบนี้ เพราะทุกฝ่ายต่างก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุแรกสุดคืออะไร เทวนิยมจึงโยนไปให้พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นเหตุแรกสุด แต่เมื่อถูกถามว่าแล้วพระผู้เป็นเจ้ามาได้อย่างไร กลับพบว่าจำนนด้วยคำตอบ บอกแต่เพียงว่าดำรงมาเองอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งกลับไปขัดกับตรรกะของตนที่บอกว่าสรรพสิ่งรวมถึงชีวิตต้องมีเหตุแห่งการเกิด ในฝ่ายของอเทวนิยม ซึ่งมีพุทธศาสนาและวิทยาศาสตร์อยู่ในฝั่งนี้ก็ไม่อาจตอบได้ว่าธรรมชาติรวมถึงกฎพื้นฐานของมันก่อกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ตอบได้แต่เพียงว่ามันก็ดำรงของมันมาแบบนั้นเป็นธรรมดา สรุปก็คือจะทั้งฝ่ายเทวนิยมหรืออเทวนิยมก็ยังไม่สามารถหาคำตอบของเหตุแรกสุดได้เหมือนกัน เทวนิยมจึงโยนไปให้พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นเหตุแรกสุดทั้งยังควบคุมให้ทุกอย่างดำเนินไป ในขณะที่อเทวนิยมก็โยนไปให้ธรรมชาติว่าเป็นเหตุแรกสุดทั้งคอยควบคุมให้ทุกอย่างดำเนินไป สิ่งที่ต่างกันอย่างเดียวมีเพียง เทวนิยมเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้กำหนดและบันดาลให้ทุกอย่างดำเนินไป ในขณะที่อเทวนิยมเชื่อว่าไม่มีพระผู้เป็นเจ้าที่จะมาคอยเป็นผู้กำหนดและบันดาลให้ทุกอย่างดำเนินไป แต่ทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุตามปัจจัยตามระบบหรือตามกฎธรรมชาติ พุทธศาสนายืนยันหลักการนี้ด้วยการให้นิยามสิ่งนั้นว่าธรรมธาตุคือการที่สรรพสิ่งดำรงอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดาหรือตถตา ไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นหรืออวิตถตา และไม่เป็นไปโดยประการอื่น หรืออนัญญาตา โดยเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น หรืออิทัปปัจจยตา ซึ่งนิยามนี้สอดรับกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี ว่าสรรพสิ่งดำเนินไปตามกฎธรรมชาติ ซึ่งดำรงอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดา โดยดำเนินไปตามหลักเหตุปัจจัย หาใช่จากการดลบันดาล การกำหนดควบคุม จากพระผู้เป็นเจ้าที่เชื่อกันว่ามีตัวตน รวมถึงมีอารมณ์รักโลภโกรธหลง ชอบพอหรือโปรดปราน กริ้วโกรธหรือสาปแช่ง แล้วในระบบธรรมชาติ วิทยาศาสตร์เองเชื่อว่าชีวิตแรกมาจากไหน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโลกในยุคแรกคือเมื่อราว 4,000 ล้านปีก่อน โลกในยุคนั้นมีสภาพแวดล้อมที่รุนแรง มีภูเขาไฟปะทุ สายฟ้าฟาด และบรรยากาศหนาทึบที่เต็มไปด้วยก๊าซเช่น มีเทน แอมโมเนีย ไอน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ ไม่มีออกซิเจนเหมือนในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโมเลกุลของอินทรีย์สารเช่น กรดอะมิโนและนิวคลีโอไทด์ ซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของ DNA และ RNA ก่อตัวขึ้นจากปฏิกิริยาเคมีตามธรรมชาติ โดยอาจเกิดขึ้นได้ในหลายรูปแบบ เช่น การทดลองมิลเลอร์ยูเรในปีคศ 1953 นักวิทยาศาสตร์ได้จำลองสภาพแวดล้อมของโลกยุคแรก และพบว่าประจุไฟฟ้าแรงสูงสามารถทำให้เกิดกรดอะมิโนจากธาตุทางเคมีได้ หรือปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึกที่ปลดปล่อยพลังงานความร้อนรวมถึงแร่ธาตุต่างๆออกมา อาจสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเกิดโมเลกุลของอินทรีย์สาร อีกทั้งยังมีสมมติฐานว่าโมเลกุลของอินทรีย์สารอาจมาจากอวกาศโดยถูกพามากับอุกกาบาตที่พุ่งเข้าชนโลก สรุปก็คือ วิทยาศาสตร์เองก็ยังตอบไม่ได้ว่าชีวิตแรกมาจากไหน ทำได้เพียงคาดเดาจากความเป็นไปได้ที่มี แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ยืนยันได้ก็คือ เมื่อโมเลกุลอินทรีย์พื้นฐานก่อตัวขึ้นแล้ว พวกมันเริ่มรวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้น เช่นโปรตีนและ RNA จนกลายเป็นแหล่งเก็บข้อมูลและเร่งปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ได้ RNA โมเลกุลของโปรตีนมีบทบาทสำคัญ เพราะสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการเก็บข้อมูลพันธุกรรม และการช่วยเร่งปฏิกิริยาเคมี บางโมเลกุลเริ่มมีการคัดลอกตัวเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม โมเลกุลของโปรตีนเหล่านี้เริ่มวิ่งเข้าจับกับโมเลกุลของไขมัน จนสามารถรักษาสภาพแวดล้อมภายในของตัวเองได้ดีขึ้น โมเลกุลเริ่มต้นเหล่านี้กลายเป็นเซลล์ดั้งเดิม ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นบรรพบุรุษของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เป็นเวลากว่า 4,000 ล้านปี ที่โมเลกุลเหล่านี้วิ่งเข้าจับกันด้วยแรงยึดเกาะทางเคมี กว่าที่เซลล์แรกจะก่อกำเนิดขึ้น และเริ่มวิวัฒนาการจนมีความสลับซับซ้อนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนเกิดเป็นเซลล์ที่มีชีวิตที่มีความหลากหลาย และวิวัฒนาการต่อมาจนเป็นสรรพชีวิตหลากหลายชนิดอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน